งานวิ่งที่รอคอยกลับมาอีกครั้ง กลุ่มอึ้งง่วนไต UNT พร้อมชวนคุณและครอบครัวมาวิ่งและร่วมบุญกับการเป็นส่วนหนึ่งของการบริจาคครั้งยิ่งใหญ่ในกิจกรรมครบรอบ หกสิบห้า ปี กลุ่มอึ้งง่วนไต UNT ในงาน หกสิบห้า ปี UNT Rock and Run สองพันยี่สิบสี่ งานวิ่ง fun run ที่เขย่าความมันด้วยดนตรีร็อก วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ณ มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา สนุกกับการวิ่งไปกับเหล่าดาราศิลปิน บอยปกรณ์ น้องวันใหม่ เอจิรากร และพบกับคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่จากสองวงร็อกชั้นนำ บอดี้สแลม ปะทะค็อกเทล บนเวทีเดียวกัน รับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ หก มกราคม ติดตามรายละเอียดต่างๆได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ยู เอ็น ที ร็อก แอนด์ รัน ดอท คอม ค่ะ
ก็ หกสิบห้า ปีกับ UNT นะครับ Rock and Run นะครับ ก็เจอในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปีหน้านะฮะ กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ ยังไงก็มา ร่วมกิจกรรมกันเยอะๆ ถ้าถามถึงกิจกรรมนี้โหผมว่า พี่ๆบอกไปหมดแล้วนะ ทั้งอาหารการกินความปลอดภัยสนาม ทุกๆอย่างก็ดูแลเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับโหเรียกได้ว่าได้ทีมมืออาชีพมาทำงานนี้นะครับ แล้วก็ร่วมกับโหร่วมกับของ UNT ด้วยนะครับผมปลอดภัยแล้วก็พาครอบครัวมาได้ด้วยนะ เด็กๆมีเสื้อวิ่งเด็กอะผมเพิ่งเคยเจอเหมือนกัน เพราะปกติไปงานอื่นๆมาก็เด็กใส่เสื้อปกติแล้วก็วิ่งตามคุณพ่อคุณแม่ไป ใช่ครับ ก็ทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิของรามาธิบดีด้วย สร้างตึกของโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ผมก็เพิ่งไปมาเหมือนกันก็ตึกเก่าก็ทรุดโทรมหมดแล้ว แล้วตึกเก่าถ้าใครเคยไปนะ ตึกเก่าที่ที่ที่เขา renovate กันอยู่อ่ะ เคยขึ้นไปตึกนั้นอ่ะ เก่าทรุดโทรมแล้วก็ห้องก็เล็กมากๆนะครับ ก็แต่ในตึกใหม่ส่วนใหญ่ก็จะแยกเป็นเอกชนไปนะครับ ก็จะคนละราคาผมก็รู้สึกว่าถ้าเรามาดูแลให้กับประชาชนทั่วไปให้ได้ทั่วถึง ผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมของ UNT ที่ได้เห็นมองมองเห็นถึงว่า ว่าอยากให้ ซี เอส อาร์ อยากให้กับประชาชน อยากให้กับทุกๆคนได้รับการดูแลรักษาเท่าเทียมกันครับ ก็ต้องดูว่าวิ่งอันไหนแล้วได้ทองกลับบ้านเยอะที่สุดนะครับ ก็ต้องดูตรงนั้นนะครับ วิ่งสิบโลครับ ซ้อมฮะ ซ้อมอย่างเดียวให้ร่างกายมันชิน แล้วก็เป็นสิงสนามซ้อมได้ไหมอ่ะ เรียกว่าต้องวิ่งสถานที่ที่ outdoor ด้วย ทั้ง indoor ด้วยในฟิตเนสด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่า การดูแลตัวเองแล้วซ้อมอย่างสม่ำเสมอ ผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ สำคัญที่สุดมากกว่าครับ อาหารการกิน ใช่ครับ ครับผมกับงาน หกสิบห้ อ่างาน หกสิบห้า ปีนะครับ UNT นะครับ Rock and Run นะครับในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช่ไหมฮะ ปีหน้านะครับเนี่ยก็มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ ได้ร่วมบุญกันด้วยนะฮะร่วมครอบครัวนะครับ ถ้าใครพร้อมเนี่ยพาลูกๆพาลูกๆบุตรหลานมาได้เลยนะครับ แล้วก็ทีมงานมีอาหารการกินการดูแลความปลอดภัยเป็นอย่างดีนะฮะ แล้วที่สำคัญบัตรพันเดียวเองอะคุณได้ดูคอนเสิร์ตสองวงอะบอดี้สแลมและวงค็อกเทลนะครับ คุ้มเกินคุ้มครับ มาร่วมกิจกรรม มาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะครับ